สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะครูพิมพ์จะพาทุกคนมาเรียนกันเรื่อง WH questions หรือว่า question word นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นยังไง โอเคค่ะสำหรับ WH questions นะคะ question ก็คือคำถามใช่ไหมคะนักเรียน ฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะ WH question หรือตัว question word นะคะ ก็คือเป็นคำที่ใช้ขึ้นต้นประโยคคำถามนะคะ โดยเราจะใช้ให้ทุกคนเนี่ยตอบให้ตรงกับประโยคคำถามที่เราตั้งไป โดยจะมีโครงสร้างง่ายๆ ดังต่อไปนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ตัว WH question เช่น what where when why หรือ who ต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะสามารถที่จะเป็น WH และตามด้วยคำนามก็ได้หรือว่า noun เช่น what car what car what color ใช่ไหมคะ เช่น what color do you like what car do you like อะไรอย่างนี้นะคะ ถัดมาค่ะ ก็จะตามมาด้วยกริยาช่วยนะคะ โดยกริยาช่วยก็คือพวก verb to be ทั้งหลาย verb to do verb to have นะคะ verb to be ก็จะเป็นพวก is am are was were ต่างๆ verb to do ก็เช่นคำว่า do does did นะคะ หรือ verb to have ก็คือ have had had นะคะ ซึ่งเจ้าตัวกริยาช่วยพวกนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยบอก tense หรือว่ารูปกาลเวลาให้เราดูนะคะว่าเรื่องราวที่เรากำลังถามเนี่ย ถามเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ ในอดีตหรือว่าเรื่องในอนาคตนั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะตามมาด้วยตัว subject หรือประธานนะคะ ก็คือสิ่งที่เราต้องการจะถาม สิ่งที่เราต้องการจะรู้นั่นเองนะคะ และก็จะเป็น main verb หรือกริยาหลักนะคะ กริยาหลักตอนนั้นนะว่าหมายถึงอะไรเขากำลังทำอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือ question mark question mark หรือว่าเครื่องหมายคำถามนั่นเองนักเรียนเนี่ยมักจะลืมเครื่องหมายคำถามกันตลอดเลยนะคะ เวลาที่คุณครูให้ตั้งคำถามนะ โอเค เมื่อเรารู้โครงสร้างคร่าวๆแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่ต้องซีเรียสนะว่าเราจะสร้างคำถามได้ยังไง สร้างได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนค่ะว่า question words เนี่ย จริงๆแล้วมีตัวอะไรบ้างนะ เริ่มที่ตัวแรกค่ะ ตัวนี้น่าจะรู้จักและคุ้นเคยกันมากๆ what what อ้าว what นะคะ แปลว่าอะไร ซึ่งก็เราเนี่ย เรามักจะหาข้อมูลต่างๆ ใช่ไหม เช่นในประโยคนะคะ ง่ายมาก so easy. What is your name? What is your name? เธอชื่ออะไรหรือชื่อของคุณคืออะไรใช่ไหมคะ เวลาตอบมันก็ต้องให้ข้อมูลกลับมาใช่ไหม เช่นคุณก็จะตอบว่า My name is ธัญพร My name is ธัญพรอย่างนี้นะ จะเป็นตัวที่ง่ายมาก เบสิกสุดๆนะ what ถัดมาค่ะอีกตัวหนึ่ง where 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 นี่ก็คือที่ไหนนะคะ ที่ไหน ซึ่งก็จะใช้ถามพวกสถานที่หรือว่าตำแหน่งต่างๆนะ เช่นในประโยคที่ครูพิมพ์ให้มาค่ะ Where is my bag? Where is my bag? กระเป๋าของฉันอยู่ที่ไหน เห็นไหมคะ เราอยากรู้อาจจะเป็นสถานที่หรือว่าตำแหน่งอะไรก็ได้เนาะ หากระเป๋าไม่เจอนะ เขาก็ต้องตอบเป็นสถานที่หรือเป็นตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็คือ It is on the sofa. It is on the sofa. มันก็อยู่บนโซฟาไง อะไรอย่างนี้นะ ตัวถัดมาค่ะ when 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 เนี่ยแปลว่าเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่อย่างนี้ก็จะถามถึงเวลานั่นเองนะ เช่น When is your birthday? When is your birthday? วันเกิดของคุณคือเมื่อไหร่ใช่ไหมคะแล้วเวลาที่เราตอบก็ต้องตอบให้เป็นเวลาใช่ไหมก็คือ My birthday is on 7 of December. My birthday is on 7 of December ถูกไหมคะจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ your ก็ได้เนาะเห็นไหมเหมือนเราจะถามถึงคนอื่นก็ได้ใช่ไหมเช่นแบบว่า when is ใครดี When is daddy's birthday ใช่ไหมคะคุณพ่อเกิดเมื่อไหร่ใช่ไหมวันเกิดของพ่อคือเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้เราสามารถเปลี่ยนไปได้เนาะถัดมาค่ะเป็นประโยคคำถามว่า why why น่าสงสัยใช่ไหม why why นี่ก็คือทำไมนะ ใช้ถามหาเหตุผลนะคะ เช่น Why did you absent yesterday? Why did you absent yesterday? เห็นไหมคะในตัวนี้นะ ใช้ did เข้ามาเนาะเห็นไหมตัวที่2นะ did ใช้ verb to do เข้ามาช่วย ก็ทำให้เรารู้เลยว่า อ๋อ ประโยคที่ถามเนี่ย ใช้ถามในการที่เป็นอดีตไปแล้ว หรือว่า past นั่นเอง past simple เนาะอะไรอย่างนี้ทำไมเธอถึงหยุดเรียนเมื่อวานล่ะ หรือว่าทำไมเธอถึงไม่มาเมื่อวาน เวลาที่เราตอบเราก็ต้องให้เหตุผลใช่ไหมคะ ก็คือ because I got a fever. Because I got a fever. เพราะว่าฉันมีไข้ไงจ๊ะ ฉันก็เลยไม่ได้มาเมื่อวาน ถัดมาค่ะ who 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 นี่ก็หมายถึงใครนะคะ ฉะนั้นถ้าพูดถึงใครก็คือต้องใช้ถามหาคนแน่นอนเนาะ คนนะคะ เช่นประโยคที่ครูพิมให้มาคือ Who is your English teacher? Who is your English teacher? ใครคือคุณครูภาษาอังกฤษของเธอหรอ นี่ตอบง่ายจังเลยใครคะ <laughs> เวลาตอบนะ พยายามตอบให้เป็นประโยคนะคะ ให้มันแบบว่าเป็น complete sentence หน่อยเนาะ ในนี้ก็คือต้องเป็น My English teacher is teacher Pim หรือครูพิมพ์ก็ได้เนาะ My English teacher is teacher Pim โอเค จริงๆ ถ้าตอบแค่ชื่อก็ไม่ผิดหรอกนะคะ เป็นแบบ short form เฉยๆ แค่แบบ อ๋อ ครูพิมพ์ อ๋อ teacher พิมพ์อย่างเงี้ย โอเค แต่ว่าถ้าเกิดนักเรียนสามารถเรียงประโยคได้เป็นแบบ complete sentence เนี่ยก็จะดีมากนะคะ ถัดมาค่ะ whose สังเกตดูคล้าย who เลย who who w h o who อันนี้เติม se ไปข้างหลังค่ะ whose แปลว่าของใคร ใช้ถามความเป็นเจ้าของนะ เช่น Whose book is it? Whose book is it? เอ้ย หนังสือเล่มนี้เป็นของใครเนี่ยใช่ไหมเวลาที่เราตอบนะคะ ก็ต้องตอบบอกความเป็นเจ้าของของอันนั้นใช่ไหมก็เช่น It's Gam's book. It's Gam's book เห็นไหมคะ จะเจอ apostrophe s ใช่ไหมหลังชื่อคนนั้นนะ ซึ่ง apostrophe s ตัวนี้เนี่ย มันใช้บอกความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ ก็คือมันคือหนังสือของแก้มไง ถูกไหมคะ แต่ถามว่าเราจะใช้วิธีการใช้ pronouns เข้ามาช่วยได้ไหม ก็คือเป็นคำสรรพนามเนาะ ถ้าจากแก้มเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ก็จะเป็นหนังสือของผู้หญิงคนนั้นก็จะเป็น It's her book. It's her book มันคือของหล่อน มันคือของผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราใส่ชื่อไปเลย มันก็ค่อนข้างจะเจาะจงแล้วแหละว่าอันนี้เป็นของใคร โอเค ต่อกันด้วย which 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 นี่แปลว่าอันไหนหรือว่าสิ่งไหนนะคะ ใช้ถามถึงการเลือกต้องการให้เลือกว่าอันนี้ อันนี้หรือสิ่งไหนที่เธอต้องการใช่ไหมคะ เช่น Which hat do you like? Which hat do you like? หมวกใบไหนที่เธอชอบจ้าหมวกใบไหนอาจจะมีการแบบวางให้เลือกใช่ไหมเวลาตอบก็ต้องแบบเลือกเจาะจงหน่อยเนาะ อันนี้ก็จะบอกว่า I like the pink one. I like the pink one นะคะ ก็คือฉันชอบสีชมพูนั้นน่ะเอาหมวกสีชมพูนั้น ซึ่ง one อันนี้นะก็คือหมายถึง hat นั่นเองนะ หมายถึงสิ่งที่เราเนี่ยถามไปข้างต้นนะก็คือคำว่า hat. I like the pink one แต่ถ้าประโยคมันเปลี่ยนใหม่ เช่น Which skirt do you like? อย่างเงี้ย Which skirt do you like? กระโปรงตัวไหนที่ชอบจ๊ะ I like the short one อย่างเงี้ยก็ได้ ตัวสั้นนั่นไง อย่างนี้นะ วันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงหนึ่งอันนั้นเนาะ หมายถึงแบบตัวที่เรากล่าวถึงไปข้างต้นนะคะ โอเค ถัดมาค่ะ how how ตัวนี้เป็นตัวแถมแหละ ไม่ใช่ WH แต่ก็คือแบบเป็นคำถามเหมือนกันเนาะ เป็น H หนึ่งเดียว how เจอบ่อยเหมือนกันนะคะ how นี่ก็แปลว่าอย่างไร จะให้ถามถึงวิธีการต่างๆ ว่าทำได้ยังไง ทำยังไง อะไรยังไง อย่างนี้เนาะ เช่น how do you go to school? How do you go to school? เธอไปโรงเรียนอย่างไร ง่ายมาก เธอไปโรงเรียนอย่างไร หรืออย่างไร ยังไง ใช้ได้หมด โอเค ฉะนั้นเวลาตอบก็คือ I go to school by bicycle. I go to school by bicycle. ฉันก็ปั่นจักรยานไปไงจ๊ะ ใช่ไหม จริงๆ เวลาที่นักเรียนตอบบางคนเขาก็ตอบสั้นๆแหละ by bus, by car, by train นั่งรถไฟกันมาเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่างที่คุณครูพิมพ์บอกนะ พยายามที่จะเรียนรู้การตอบคำถามหรือว่าเขียนประโยคเนี่ยให้มันสมบูรณ์นะคะ เราจะได้เข้าใจรูปแบบประโยค ถัดมาค่ะ how much กับ how many เป็นตัวแยกออกมาจาก how เนาะ เมื่อกี้ how มันแปลว่าอย่างไรใช่ไหม ฉะนั้น how much จะยังไงอยู่หรือเปล่านะ How much กับ how many นะคะ แปลว่าเท่าไหร่ หมายถึงเท่าไหร่ จะถามถึงจำนวนหรือปริมาณนั่นเอง แต่ทำไมมี2ตัวแล้วมันใช้เหมือนกันหรือเปล่า แต่มันก็หมายถึงเดียวกันนั้น หมายถึงเท่าไหร่เหมือนกันมาลองดูนะคะ How much is this shirt? How much is this shirt? ราคาเท่าไหร่ เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ How much is this shirt? It is 250 baht. It is 250 baht. ก็คือมันราคา 250 บาท เสื้อตัวนี้ใช่ไหมคะ กับ How many students in your class? How many students in your class? มีนักเรียนกี่คนในห้องของเธอ ใช่ไหม ก็คือตอบว่า there are 31 students. There are 31 students ก็คือมีทั้งหมด 31 คน มีนักเรียนทั้งหมด 31 คนนักเรียนลองดู 2 ประโยคนี้นะ เห็นความแตกต่างของเราของมันหรือเปล่า ค่ะ จริงๆ แล้วถ้าเกิดเป็น how much นะ จะใช้กับพวก uncountable noun uncountable noun ก็คืออะไร uncountable noun ก็คือคำนามที่นับไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นพวกราคาเงินพวกนี้นะเรานับไม่ได้ถึงแม้ว่ามันจะบอกว่าอ้าวก็นับได้ไง1บาท2บาทแต่คือมันหน่วยไม่เหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวมีเหรียญเดี๋ยวมีแบงก์อะไรเงี้ยฉะนั้นเงินเนี่ยถือเป็น uncountable หรือพวกปริมาณน้ำตาลใช่ไหม sugar อย่างเงี้ยค่ะนักเรียนนับไม่ได้เป็นเม็ดเป็นอะไรใช่ไหมคะแต่ถ้าเราอยากทำให้มันนับได้เนี่ยเราต้องเอาไปใส่ภาชนะใช่ไหมอันนี้นะคะเดี๋ยวพิมพ์ยังไม่ได้ลงลึกไปมากแต่อันเนี้ยก็คือ how much จะใช้คู่กับพวก uncountable noun แต่ถ้าเป็น how many ด้านล่างเห็นไหม how many students student ก็คือนับได้เลย one two three four five ถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ how many เราใช้กับ countable noun countable noun ก็คือคำนามที่นับได้ทั้งหลายทั้งแหล่ไม่ว่าจะเป็น apple computer dog cat อะไรอย่างเงี้ยนับได้หมดเลยนะคะ คือพวกคำนามที่สามารถทำเป็นพหูพจน์ได้นะ อันนี้เนี่ยเห็นไหมสังเกตดูนะคะใน students ของเราจะเติม s เอาไว้คือมันนับได้หลายคน โอเคไหมคะอ่ะหลังจากที่เรียนรู้กันไปแล้วโอ้เมื่อกี้มีคำว่าอะไรบ้างนะจำได้หรือเปล่า มีตั้งแต่ what where when why who whose which how how many and how much ใช่ไหมคะ เมื่อเราทราบกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองมาแต่งประโยคร่วมกันมาช่วยๆกันเนาะ make the sentences ลองดูซิว่า เอ๊จะแต่งประโยคได้ไหมนะคะ โอเค เริ่มจากอันแรกก่อน ห้องน้ำอยู่ที่ไหนบางทีเราไปไหนอะไปห้างบ้างไปหรือไปเที่ยวใช่ไหมเราไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหน เราอยากถามเขาจังเลยอย่างแรกดูที่ตัว keyword ของมันก่อนนะคะ ก็คือคำว่าที่ไหนใช่ไหมเราอยากรู้สถานที่ ฉะนั้นเราต้องใช้คำว่าอะไรแน่นอน where where ถูกไหมคะ แล้วก็ฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องตามด้วยอะไรครูพิมพ์บอกแล้ว verb to be หรือว่าตัวกริยาช่วยใช่ไหมคะ Where is the toilet? Where is the toilet? ห้องน้ำอยู่ที่ไหน สังเกตดูเห็นไหมตัว subject หรือว่าตัวประธานสิ่งที่เราอยากรู้เนี่ยก็จะตามหลังตัวกริยาช่วยนะคะ ในนี้ไม่จำเป็นต้องมี main verb แล้วเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรอยู่นะคะ ถัดมาค่ะข้อที่ 2 เด็กผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เด็กผู้ชายคนนั้นเป็นใคร คำว่าใครใช่ไหมคะ keyword ของเราคำว่าใคร อยากรู้คน ฉะนั้นต้องใช้คำว่า who good who ฉะนั้น who อะไรดีเอ่ย who อะไรดี Yes, who is that boy? Who is that boy? อ้าวทำไมคุณใช้คำว่า that ล่ะคะทำไมใช้คำว่า that เพราะว่าครูพิมใช้คำว่า เด็กผู้ชายคนนั้นคนนั้นนะ คนนั้น คนนั้นก็คือทางโน้น ไม่อยู่ใกล้ๆเราใช่ไหมก็เลยต้องแบบชี้เฉพาะในว่า that คนนู้นนะจ๊ะ that boy โอเค แล้วถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยน จริงๆห้านี้เปลี่ยนเป็นแบบ that man ก็คือผู้ชายใช่ไหม ก็จะไม่ได้เด็กและ man เลย ถัดมาข้อที่ 3 สีที่คุณชื่นชอบคืออะไร สีที่คุณชื่นชอบคืออะไรคำว่าอะไรเป็น keyword ของเรา ฉะนั้นอะไรต้องใช้คำว่า what โอเค นะคะ สีก็คือ color ใช่ไหม อันนี้คำก็จะกลายเป็นประโยคได้ว่า What is your favorite color? What is your favorite color? สีที่คุณชื่นชอบคืออะไรนะคะ โอเค ประโยคที่ 4 มาแล้วประโยคนี้เป็นประโยคที่แบบว่าหลายๆคนก็แบบ ฉันอยากรู้เหมือนกันนะคะ เมื่อไหร่พวกเราจะได้วัคซีนอะเมื่อไหร่พวกเราจะได้วัคซีน เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เป็นคำถามที่แบบต้องการรู้เวลาใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ อันเวลาคำถามที่ต้องใช้ WH ของมัน question word ก็คือ when yes แต่ว่าอันนี้นะเป็นคำว่าจะนักเรียนสังเกตดูนะคะ เป็นคำว่าจะ จะก็คือพูดถึง future เนาะฉะนั้น future ตัวกริยาที่จะมาช่วยหรือว่าบอก tense ก็จะเป็น will ใช่ไหมคะ เป็น will. When will we เป็นคำว่า we นะ เพราะว่าประโยคที่ครูพิมพ์อยากได้นี่คือคำว่าพวกเรา พวกเราทั้งหมดเลย เป็น we. When will we get the vaccine? When will we get the vaccine? เมื่อไหร่พวกเราจะได้วัคซีนสักทีมีใครรู้ไหมโอเค ถัดมากับข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ เธอร้องไห้ทำไม เธอร้องไห้ทำไม อยากรู้เหตุผลถูกไหมอยากรู้เหตุผลถูกไหมเพราะว่าเป็นคำว่าทำไมฉะนั้นอะไรที่ถามหาเหตุผลคะ Yes คำว่า why นะคะ ในนี้ก็คือ Why are you crying? Why are you crying? เอ๊ะเอ๊ะทำไมคุณใช้คำว่า crying ล่ะคะ เติม ing ทำไมอ่ะ ใครตอบได้ใครตอบได้เพราะว่านะคะคำว่าร้องไห้ทำไมตอนนี้ถ้าเกิดถามอยู่แสดงว่าเพราะว่าเราเห็นเพื่อนกำลังร้องไห้ถูกไหม เราเห็นเพื่อนกำลังร้องไห้อยู่เราก็เลยถามว่าร้องทำไมเนี่ยร้องทำไมแสดงว่าตอนนี้เพื่อนกำลังร้องอยู่เราก็เลยต้องใช้คำว่า crying เติม ing เพราะว่าเป็น ปัจจุบันใช่ไหม continuous ใช่ไหมคะโอเคนะ นักเรียนพอจะเข้าใจหรือเปล่าวิธีการ สร้างประโยคคำถามแบบง่ายๆเนาะค่ะอันนี้ครูพิมก็ลองให้ลองคิดทำพร้อมๆกันดูเนาะ5คำถาม5ประโยคง่ายๆนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะให้นักเรียนไปลองฝึกนะคะลองฝึกใช้ลองฝึกตั้งคำถามและตอบคำถามด้วยตนเองนะคะจาก question words ทั้งหมดที่ครูพิมพ์ให้มานะคะ ยากหรือเปล่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ โอเค ค่ะเมื่อสักครู่นะคะผ่านไปแล้วโหมีหลายคำมากเลยเนาะนักเรียนนะคะก็คืออย่าลืมไปทำการทบทวนนะทบทวน question word ทั้งหมดทุกคำนะจดลงสมุดก็ได้ใช่ไหมคะจดลงสมุดไว้ก่อนนะแล้วก็ฝึกตั้งคำถามฝึกตอบคำถามจาก รูปแบบที่ครูพิมพ์ให้มานะคะ ดูจากประโยค5ประโยคแรกที่เราฝึกกันก็ได้นะคะแล้วก็ลองพอตั้งคำถามแล้วก็ลองตอบคำถามด้วยดูซิว่าตั้งแล้วตอบยังไงตอบได้หรือเปล่าคนไหนที่ยังงงๆยังตอบไม่ได้ลองย้อนกลับไปดูประโยคตัวอย่างของครูพิมพ์ในแต่ละคำดูนะคะว่า รูปแบบการถามและการตอบเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงโอเคเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ